หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไอคอนของ CiscoWebEx จากนั้นนะครับ ใส่ Account ของเราลงไป ซึ่งก็คืออีเมลที่เราสมัครไว้นั่นเอง แล้วก็กด next นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกโดเมนนะครับที่ทางมหาลัยกำหนดให้ ซึ่งจะมีตัวเดียว แล้วก็กด next จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของเราที่เราสมัครไว้กับตัว CiscoWebEx นะครับ แล้วก็กด sign in หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว หน้าตาโปรแกรมของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการ Copy นะครับลิงก์ตัวนี้ ไปให้นิสิตเปรียบเสมือน ยู อาร์ แอล ของเรา เมื่อใครต้องการที่จะเข้าร่วมประชุมกับเราก็สามารถที่จะเข้าผ่านตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้ หากเราต้องการเปิดห้องประชุมก็กด Start Meeting เราจะเห็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ background พื้นหลังของเราได้ สามารถที่จะกลับนะครับกลับตัวกล้องได้ เราสามารถที่จะเลือกตัว Audio นะครับได้จากปุ่มตรง Audio ตรงนี้นะครับ Audio Connection หากเราต้องการทดสอบ speaker หรือไมโครโฟนนะครับก็ให้เลือกปุ่มที่ Test Speaker and Microphone หรือเราสามารถที่จะเลือกนะครับ device จากตรงปุ่มนะครับตัว speaker ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีเลือก device ของกล้องนะครับก็สามารถที่จะกดที่ไอคอนของตัวรูป Camera นะครับได้ เราสามารถที่จะ mute นะครับ mute เสียง หรือว่าปิดเสียงนะครับเปิดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเปิดปิดกล้องก็สามารถที่จะทำได้จากปุ่มตรงนี้ เมื่อเราตั้งค่าอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม Start Meeting เพื่อเข้าห้องประชุม เมื่อเราเข้าห้องประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเห็นนะครับปุ่มนะครับเปิดปิดเสียงได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันกับที่อยู่ด้านนอกก่อนที่เราจะเข้าห้องประชุม อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเปิดกล้องปิดกล้องนะครับ แล้วก็เลือก device ของกล้องนะครับ ในกรณีที่เรามีตัวกล้องหลายตัว หรือแม้กระทั่งการเลือก background ของเราก็สามารถที่จะเลือกได้จากปุ่มตรงนี้ ในกรณีที่เราต้องการแชร์หน้าจอนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มแชร์ นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับหน้าจอที่เราต้องการแชร์นะครับ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆก็ได้ นะครับ ไปที่แชร์นะครับ แล้วก็เลือกหน้าจอที่เราต้องการที่จะแชร์ เราก็จะได้หน้าจอที่เราต้องการจะแชร์นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะสอนนิสิตนะครับ หรือว่า present งานได้ หากต้องการจะหยุด การแชร์หน้าจอก็ไปที่ stop sharing เราสามารถที่จะบันทึกการสอนได้จากปุ่ม Record นะครับ ซึ่งสามารถที่จะได้บันทึกได้ทั้ง บนคลาวด์นะครับ แล้วก็บนเครื่องเรา นะครับ ในกรณีนี้ผมจะลองบันทึกที่เครื่องของเรานะครับ โดยคลิกที่ Record ที่เครื่องนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ บันทึกไฟล์ไปที่ local ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ มันก็จะขึ้นตัว panel ของตัว Record มาให้นะครับ พร้อมกันกับให้เรายอมรับ นะครับ ตรงตัว firewall เราสามารถที่จะบันทึกนะครับเสียง audio ที่อยู่ระหว่างเราเปิดภายในเครื่องของเราด้วยก็ได้นะครับ หรือจะไม่เลือกเสียงตัวนั้นก็ได้นะครับ เมื่อ เราตั้งค่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดปุ่มที่ปุ่มปุ่มแดงๆนะครับ เพื่อ Record ขณะที่เรากำลัง Record นะครับ เราจะเห็นไอคอนที่เป็นวงกลมสีแดงๆนะครับ ออยู่ด้านบนนะครับ ในกรณีที่ต้องการหยุดบันทึกนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม stop นะครับใน Record Panel เราสามารถที่จะล็อกห้องนะครับในระหว่างที่มีการประชุมได้ โดยไปที่ More Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Lock Meeting นะครับ เปิดที่ตรงตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราคลิกนะครับ Lock Meeting เสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็จะเห็นนะครับเครื่องหมายที่เป็นรูปกุญแจนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ก็แสดงว่าเราล็อกห้อง เพื่อไม่ให้นะครับบุคคลอื่นเข้ามาภายในห้องของเรา ในกรณีที่เราจะนะครับ ออกจากห้องประชุมนะครับ หรือปิดการประชุมก็คลิกที่ End Meeting นะครับ หรือปุ่มสีแดงนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม End Meeting นะครับ ในกรณีนี้ผมจะ cancel ไปก่อน เราสามารถที่จะดูนะครับผู้เข้าร่วมประชุมได้จากปุ่ม participant นะครับ เราจะเห็นรายชื่อนะครับ ในกรณีนี้มีผมเพียงคนเดียวที่เป็น host นะครับ เราสามารถที่จะปิดเสียงนะครับ หรือเปิดเสียงให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะแชทนะครับกับผู้เข้าร่วมประชุมกับเรานะครับ โดยสามารถที่จะแชทเป็นกลุ่มนะครับ หรือนะครับเป็นรายบุคคลก็ได้ ข้อดีอย่างหนึ่งของ WebEx ก็คือมันสามารถที่จะนะครับแชร์ไวท์บอร์ดนะครับอยู่ในตัวของมันเองได้ โดยไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดที่ New Whiteboard นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวไวท์บอร์ดตัวนี้นะครับ สอนอนิสิตได้นะครับ ซึ่งตัวไวท์บอร์ดนะครับก็สามารถที่จะบันทึกไว้ดูได้นะครับสำหรับรายละเอียดในเชิงลึกเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ